แปลงนี่ แปลงของหน้าเขา เป็นยังไงขิงงาม
ลองไว้จริง เขาก็เห็นกองนี้โอ้ห่างแท้คือว่าเนี่ย
อ้าวพอดีกันเลยนะ
อยู่ในร่องเนี้ย เนี่ยให้จำคำนี้จำผมไว้เลยเดี๋ยวเบิ้งถ้ามันมีทันอู้เลยนะอีเคียวเลยนะจะยังมันอีเป็นเบิดต้น
เออแต่วันนี้บ่เป็นเบิดต้นมันบ่นะ
เป็นเบิดเลย
เป็นตั้งเทิงมันหนักใบ
ไม่เป็น เนี่ยย่างเบิดนะ เนี่ยบอกเนี่ย ถ้ามันเป็นไปเบิดเนี่ยมันยุบไปที่เบิด อันนี้ก็ยุบ
อัน ตอนในนอกมันก็ยุบไป
ยุบเบิดเลย ใบมันนี่เป็นลักษณะแต่ว่าใบที่มันเป็นยัง
อืม
นี่ เบิ่งตัวนี้เสร็จปุ๊บเราเบิ่งตัวนี้เรามาเบิ่งหูนี้มาเนี่ยว้าเห็นบ่
หูเนี่ยหูนี่ติ
นี่มันโยกเห็น
อืมอืม
ถ้าเป็นมันอีเป็นเบิด เงานี่เงานี่เป็นเบิดเลย
อืม
ให้เบิ่งเงามัน
เดี๋ยวว่าให้แต่แล้วนะบ่อย
บอกว่าหัวนี่ขวดอย่างเดียว
ควันนี่ ควันมึงเราเลย
ขวดนี่มันรู้
เลิกหน้าทางเราอ่ะ
นี่เห็นบ่ นี่คือการกบสูงลึก
อืมอืม
เห็นบ่ขึ้นมาอะไร เห็นบ่
อืมอืม
ต่างกับของเจ้าบ่เห็นบ่มันอีหยาวปะเนี่ย
อืม มันพอ อืม
ถ้ากบได้พี ปุ๋ย0060บ่หึงปุ๋ยบ่หึงยาบ่หึง มันอีเป็นคือนาฬิกาคือแค้นเนี่ยขึ้นมาเข้ากว้าง
อืมอืม
แต่ถ้าสมมุติเฮ็ดได้ฮีปุ๊บพอแขน
อืม
ห่วมก็อีบวมเนี่ยข้อดีข้อเสีย ว่าก็โผล่ขึ้นมาอยู่นะ
อืม
มันคืบเนาะ หัวของแกนี่เปียงพี่หน้าพันบอกมีบ่ให้เอาเนี่ย เปียง ยาวเพราะว่าอย่างที่มันกิน
นี่เรา
มันมีข้อเสียของมันคือกินหั่น
คิดดู อืม
ยูเรียถือว่าผมบอกว่าบ่จำเป็นนี้
แต่ต้นสูงนี่จ้างแล้วของเราอ่ะ
นะ
ต้นสูงนี่จ้างละบอย
ก็ยูเรียเดี๋ยว
อืมบ้าเลย
นั่นก็ข้อเสียของยูเรียนั่นเป็นยังไงนะฮะ นี่นะผมก็บอกว่าข้อเสีย ตัวแกก็มาจะให้เบิ่งจริง ดีดีอันนี้คือบอกข้อเสีย ถ้าบ่เข้าใจให้หมาย ถ้าเป็นแบบนี้ว่าเป็นหยังเพี้ย กิน
อืม
เพี้ย เห็นว่ามันกินไปแล้วเด้ดึงมึงเลย
อืม เพีย
เพี้ยนอนเห็นไหม
โอ้ยนอนคนหนึ่งว่า
ดึงมึงเลย เนี่ยเขาเอิ้นคนเข้าใจว่าเมนเจ้า คุณออกไปทำไมเขาบ่รู้เรื่องเห็นไว้เลยมันต้องเห็นผมอีเลี้ยวเบิ่งแต่ไม้เพราะว่าผมบอกแกแล้วผมอีเลาะให้เบิ่งผมอีเบิ่งแต่ไม้ผมอยากเลาะเบิ่งแต่ไม้อย่างเดียว
เอาทิมมานะของเรานะทิมนะ
รถ อันนี้เหรอ
ไม้เก่าตั้งแต่พุ่นแม่นติ
นี่ที่จะคุมดิ
เออ
เนาะเบิ่งบอกเบิ่งเลยว่าเป็นหยังเพราะว่า
ไปเช็ดยาคุมแล้ว
หาบ่ได้อันนั้นเนี่ยพอดีเบิ่งนี่มันบ่มีนี่ไง มันต่างกับของเจ้าบ่ นี่นะที่ผมว่า ผู้เมียกบผู้ผัวต้องสิอยากคุมไปเลยก็คือว่าตะกี้ผมนี้ถ้าคนงานผมมาเฮ็ดคนงานเฮ็ดไปผมสิอยากคุมน้ำตุ๊ด
อืม
นี่นะมันมีข้อดีของมันก็คือ
อืมอืม
ในการขุดคุม แต่อันนี้คือบดึงเข้าเลยว่ะ ที่กลางขึ้นเลยคือ
จากแล้ว
อันนี้บดึงเข้าเห็นบ่ต่างกันบ่
เรามาแต่งกันอยู่ว่า อืม
แต่งบ่ได้อีบัดเนี่ย แต่งอย่าคุมก็แตกอ่ะ
เราบ่ซีดบ่จ้า
ตี
เออ
ถ้าแต่งโอ้ยอื่นเฮ็ดจังซี่ถ้าแต่งอย่าคุมแตกก็เจ้า
เราบ่ซีดบ่จ้าทางพุ่นซีดทางพุ่น
บ่ให้แต่งหยังเอาคนมากบเขาบอกแค่เดียวเลย
ผู้เฒ่าเฮ็ดบ่ไหวแต่ว่า
ไหวบ่ไหวก็สร้างเขาให้จูเข้าซื่อๆเนี่ย อันนี้บ่จูบิ ถ้ามันเป็นได้พี่มันเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์แล้วจะต้องใบให้มันนี่
อืม
ใบเลย
อืม
ใบเสร็จปุ๊บวันนี้ก็ต้องเฮ็ดถ้ามันบ่งอมันบ่ตรงแล้วพี่ก็เด็ดออก ให้มันปรุงใหม่
ไม่ปรุงไม่ติ
เขาเอิ้นขิงเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์
เมื่อกี้
โอ้นอนกินเป็น
เอาเลย
ใบของผมก็เป็นก่อน
อืม อืมอืม
ใบออก
ใบห้าตัวมันติ
ใบหัดตัวมัน ต้องอยู่พวกนี้ ต้องให้ใบตายละคือยาตายละ
เรามาชิดมันเช้านี่เด็ก แล้วว่ามันลงด้วยหลอกเด็ก
ลอกนี่งามจัง ดูดิ ลอกนี่งามนะลอกนี่เสมอ
สองสามล็อกไม่ติ
ลอกนี่เสมอนะลอกนี่
เอาได้
กดไลค์กดแชร์กด
สวน
subscribe ด้วยนะคะ